และวันนี้ค่ะฝ้ายจะพาทุกท่านไปพบกับท่านผู้ใหญ่บ้านละอูบค่ะ ท่านณัฐพงษ์ไผ่พันพฤกษ์ตามฝ้ายไปเลยค่ะ ท่านผู้ใหญ่บ้านสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เอาละค่ะวันนี้นะคะ
ครับ
เราอยู่กันที่บ้านละอูบเลยนะคะแล้วก็เป็นโครงการที่ได้รับการสนับสนุนเงินจากกองทุนสิ่งแวดล้อมนะคะ
ครับผม
ให้มาทำโครงการต้นแบบหมู่บ้านรักป่า
ครับ
ท่านผู้ใหญ่บ้านรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้รับการสนับสนุนเงินจากกองทุนสิ่งแวดล้อม
ครับ รู้สึก รู้สึกดีแล้วก็รู้สึกขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เรา เราต้องการเนาะ แล้วเพราะว่าที่ผ่านมาเราก็เอ่อจัดการด้วยตัวเอง
อืม
แต่ว่าไม่มีงบ แต่ในเมื่อมีงบ เอ่อเดี๋ยวเราก็จะได้สานต่อกันเรื่อยๆ เรื่อง
อืม
เรื่องที่เราอยากจะสานฝันนะครับ
ค่ะ
ครับ โดยเฉพาะการเกี่ยวโดยเฉพาะเกี่ยวกับป่าเนาะ
และ
ครับ
ในการอนุรักษ์รักป่าเพราะว่าที่นี่พื้นที่ป่าค่อนข้างอุดมสมบูรณ์มากเลย
ครับ อุดมสมบูรณ์มากครับครับ
ค่ะแล้วชาวบ้านในชุมชนของเรานะคะที่บ้านละอูบมีส่วนช่วยในการทำโครงการนี้หรือว่ารักป่ายังไงบ้างคะ
อ๋อที่นี่นี่คือเดิมทีอยู่แล้วเนี่ยก็ก็รักป่าอยู่แล้วเนาะแต่ว่าเนื่องจากมีโครงการใหม่ก็ส่วนที่เราจะต้องเอ่อช่วยกันนี่ก็คือหนึ่งกฎระเบียบ
อืม
ที่เราตั้งไว้เนาะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีการทำลายนะครับแล้วก็เอ่อจากเอ่อพอได้โครงการตัวนี้มาปุ๊บเอ่อเราก็วางแผนกับชาวบ้านเนาะเพื่อมาประชุมหาข้อตกลงต่างๆเนาะ
อืม ค่ะ อืม อา
ก็เลยจะทำให้เอ่อ
การมีส่วนร่วม
การมีส่วนร่วมใช่ฮะใช่ของทุกคนเนาะตั้งแต่เด็กเยาวชนแล้วก็ผู้ใหญ่แล้วก็
อาค่ะ อา ค่ะ
คนเฒ่าก็มีเพราะว่าทุกคนมีบทบาทนะครับ
ในการช่วยอนุรักษ์แล้วก็รักป่านะคะซึ่งก็เป็นตัวอย่างของการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนท่านผู้ใหญ่คะแล้วตอนนี้นะคะโครงการดำเนินการมาหนึ่งปีแล้ว
ครับผม ครับ ครับ
เรามีความคาดหวังต่อโครงการนี้อย่างไรบ้างคะ
เออที่ผมคาดหวังเนี่ยเนาะก็เออมันก็จะคือเรื่องสื่อการสื่อสารเรื่องเอกสารเนาะที่ผ่านมาเนี่ยคนระบบนี่ทำไหมทำแล้วแต่ว่าการสื่อสารหรือว่าเอ่อที่มันเป็นเพื่อเพื่อให้ลูกหลานสืบทอดต่อไปมันยังไม่มี
อืม ค่ะ
ครับแต่โดยเราปฏิบัติกันมาแบบประเพณีวัฒนธรรมตลอด
อืม
แต่ตอนนี้เนี่ยก็คือจะได้ทั้งหมดครับโดยเฉพาะเรื่องการสื่อสารเรื่องเอกสารนะครับ
อืมการเก็บข้อมูลเป็นตัวเลขเป็นสถิติเป็นอะไรเอาไว้ให้กับน้องๆในบ้านละอูบที่เติบโตขึ้นมาแล้วก็จะได้รู้ว่าอ่ะมีพืชพันธุ์อะไรพิเศษบ้าง
ใช่ครับการเก็บข้อมูลใช่ ใช่ ครับครับ
ในพื้นที่ป่าเรามีอะไรที่อ่าเฉพาะเจาะจงนะคะอ่าตรงนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับทางหมู่บ้านบ้างนะคะ
ครับใช่ใช่ครับผม หมู่บ้านครับทุกคนต่อให้ผมไม่อยู่แล้วเอ่อลูกหลานก็ยังมีแบบแล้วก็ยึดถือกับกันไปตลอด
รู้สึกดีใจไหมคะที่ได้รับการสนับสนุนเงินแล้วก็เป็นหนึ่งในสองพื้นที่ที่ทางอบจ.เลือกพื้นที่บ้านละอูบของเรา
ครับดีใจมากๆครับเอ่อฝันของเราจะได้เอ่อไปต่อได้แล้วก็
ค่ะ
บวกกับทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นวิถีชีวิต
ค่ะ
เอ่อรายได้แล้วก็เรื่อง เอ่อทุกๆเรื่องครับ
อืม
จะได้ออกมาแบบสวยงามอย่างที่เราฝันไว้
ค่ะ แล้วตามโครงการนะคะ ก็มีการผลิตผลิตภัณฑ์หลายอย่าง อย่างเมล็ดกาแฟของเราพิเศษยังไงบ้างคะท่านผู้ใหญ่
ครับ โอ้เมล็ดกาแฟที่นี่นี่ กาแฟอาราบิก้าเนี่ยมันต้องปลูกในที่ร่มเนาะเหมือนที่เราปลูกแล้วก็ความสูงจากระดับน้ำทะเลต้องได้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นกาแฟที่ถือว่าเป็นกาแฟคุณภาพถ้าเกิดว่าใครไปใครมาก็อยากจะให้ลองมาทานกาแฟที่นี่ดู
อืม อานะคะ
ครับรับรองไม่ผิดหวังครับ
ค่ะ และก็ขอฝากหมู่บ้านละอูบแห่งนี้เอาไว้นะคะ เป็นโครงการหมู่บ้านนะคะ
ครับ
รักป่าพื้นที่หนึ่งที่ได้รับการสนับสนุนเงินกองทุนจากสผ.นะคะเงินกองทุนสิ่งแวดล้อมค่ะ
ครับ ครับผมครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ณัฐพงศ์เป็นอย่างสูงนะคะ
ครับผม ครับครับขอบคุณครับครับ
ค่ะ และพบกับภารกิจของเรานะคะ ถัดไปฝากติดตามด้วยค่ะ
พื้นที่แห่งนี้ด้วยประกอบกับก็น่าจะสอดคล้องกับทางอบจมาส่งโครงการให้เรา เกี่ยวกับการอนุรักษ์ประมาณนี้ พื้นป่าอย่างนี้ที่เรามองเห็นเนี่ยจะไม่มีใครตัดไม้แม้แต่ต้นเดียวเพราะว่าเป็นป่าบรรพบุรุษหลายร้อยปีแล้วตั้งแต่ตั้งหมู่บ้านมา
ไม้ที่ ดีๆที่จะล้มไปนี่ไม่มีใครเอาเป็นส่วนตัว เขาจะเอาเป็นประมูลเข้าในหมู่บ้านอ่ะจะถ้าเพื่อที่ไม่เสียประโยชน์ก็จะเลื่อยเป็นไม้เป็นแปลงบ้านเป็นจ้องได้อยู่ แต่ว่าต้องประมูลราคา เพราะว่าพื้นที่เราไม่มีไม้ที่ ไม้เนื้อแข็งไม่มีไม้ไม้ที่ดี บางที่มันเป็นเป็นไม้เก่าแก่ป่าเก่าแก่มันจะมีไม้ที่เราพร้อมใช้กับ ไม่ขึ้นมอดอะไรต่างๆ ที่จะแปลงบ้านก็เพื่อที่จะ save ไม้ต้นใหม่อีก ถ้าเลื่อยต้นนี้ก็เลยทำเป็นประโยชน์อีก อันนี้เป็นที่มาของการที่เราจัดการเรื่อง ให้เป็นประโยชน์ของที่